Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban, ganja, iarba sunt inutile.
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ คลิปนี้เราจะนำเสนอ การทำความเงาของสร้อยลายคอดกิตตันนะครับ ตัวทำความเงาก็คือตัวนี้นะครับ เรียกว่างาสงเคราะห์นะครับ เอ้ยงาสังเคราะห์ไม่สงเคราะห์งาสังเคราะห์ เอาไว้ขัดให้มันเงานะครับ อันนี้ก่อน ก่อนที่จะขัดนะครับ มันก็จะออกด้านๆนะครับ ออกด้านๆนะครับ เวลาเราขัดแล้วนะครับ นะครับ เวลาเราขัดแล้วมันก็จะกลายเป็นเงาดำๆนะครับ เงาดำนี่นะครับ เห็นไหมครับ ความเงา จะแตกต่างกันแล้วนะครับ ที่ยังไม่ขัดนะครับ พอขัดแล้วมันก็จะเป็นเงาดำอย่างนี้นะครับ โอเค มาดูเลยนะครับ เราก็จะทำการขัดทั้งเส้นนะครับ ใช้ฟองนะครับ <coughs> ฟองนี้ก็ทำมาจาก เม็ดประคำดีควายนะครับ แปลงกับทองเหลืองแล้วมันจะเกิดฟองนะครับ ช่วยในการ ขัดเงานะครับทำให้มันหล่อลื่นในการขัดเงานะครับ จะได้เงา แล้วเราก็ทำการขัด เสียงอาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับ <coughs> เราจะทำการขัดทั้งสี่หน้านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มีคนถามบ่อยนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ซื้อที่ร้านเครื่องมือช่างทองนะครับ บอกเขาว่างาขัดเงานะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ถ้าต่างจังหวัดไม่ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ จะอยู่แถวบ้านหม้อนะครับ เครื่องมือทำทอง ตัวนี้ขัดได้ทุกอย่างนะครับ สร้อยแหวนกำไลนะครับ ขัดได้หมดทุกอย่าง มีคนถามนะครับขัดวิธีนี้ทองจะหลุดไหม ก็บอกว่าหลุดครับแต่นิดเดียวนะครับออกไม่เยอะ เพราะว่าเราเวลาเราชั่งตะขอเราจะเผื่อเผื่อสำหรับเวลาขัดเงานะครับ <coughs> เส้นนี้ขนาดสิบบาทนะครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับ การขัดทั้งสี่หน้านะครับ มาดูซูมใกล้ๆกันนะครับ นะครับเวลาขัดเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นเงาดำนะครับทั้งสี่หน้า นี่ก็คือการขัดเงานะครับลายคอตกิตตันนะครับ ดูอย่างนี้มันยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวล้างน้ำแล้ว ต้องล้างน้ำนะครับถึงจะเห็นความเงาของมันชัดเจนนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ อืมมาต่อกันนะครับหลังจากที่เราทำการขัดเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะชั่งใส่ตัวสร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดสิบบาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ ขนาดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ขนาดสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมเหมือนกันนะครับน้ำหนักเป๊ะนะครับ นี่ขนาดสี่บาท หกสิบจุดแปด กรัมนะครับ <coughs> การใส่ตะขอนะครับควรจะใส่ ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ลูดให้ตรงนะครับ สร้อยจะได้ไม่บิดนะครับ อันนี้จะเป็นงานสั่งนะครับ โคนลูกสร้อยให้ตรง อันนี้จะเป็นขนาดสิบบาทใส่ห่วงพระนะครับ <coughs> มาดูความเงากันใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ความเงานะครับ นะครับเห็นความเงากันใกล้ๆไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับในทำการ ขัดให้มันเงานะครับ ตัวนี้นะครับไม่แน่ใจว่าต่างจังหวัดจะมีขายหรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพ ขอแนะนำให้มาแถวบ้านหม้อนะครับร้านเครื่องมือช่างทอง ตัวนี้เราขัดเองได้นะครับพวกแก้วเอ้ยพวกสร้อยแหวนกำไลข้อมือขัดได้หมดนะครับ ถ้าเป็นแหวนก็หาตัว ตัวไม้ที่จะเป็นวงรีนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าขัดแหวนนะครับแหวนควรจะหาไม้ที่มันแบบ เป็นเรียวลงมานะครับเราใส่แหวนเข้าไปแล้วเราก็ขัดตัวแหวนนะครับตัวนี้ใช้ได้ แหวนกำไลข้อมืออะไรได้หมดนะครับเราก็ขัดตัวสร้อยนะครับ ขัดไม่ต้องแรงนะครับ ขัดให้มันขึ้นเงาแค่นั้นเองนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้มีคำแนะนำดีๆจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่องช่างทองนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ